อ่ะก็จบไปนะอีกหนึ่งคันสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้เกียร์ออโต้นะที่มีปัญหามาด้วยเรื่องเกียร์มันกระตุกจังจังหวะเกียร์ลดตำแหน่งจากเกียร์สี่มาเกียร์สามมาเกียร์สองมาเกียร์หนึ่งพวกนี้นะฮะกับโค้ดนะโค้ดปัญหาที่เราสแกนเจอก็คือ พี ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง พี ศูนย์ เจ็ด สาม สอง แล้วก็ พี ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สาม นะฮะก็คือในส่วนของตัวสมองเกียร์มันเสียนั่นเองนะเราได้ทำการแก้ไขให้ได้เรียบร้อยแล้วนะตรงจุดตรงประเด็นนะหายอาการอ่าเรื่องกระตุกนั้นหายเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่า ก็เสร็จสิ้นไปดีๆนะท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่แล้วก็เจอปัญหาเรื่องเกียร์มันกระตุกเมียมันสะดุดอะไรประมาณเนี้ยนะถ้าจะเช็คโค้ดเจอแล้วเจอโค้ด P อ่าศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สามเนี่ยก็ให้สันนิษฐานไว้เลยน่าจะมีโอกาสเป็นที่ในส่วนของตัวสมองเกียร์มันเสียถ้าเป็นไปได้ก็ลองหาสมองเกียร์มาสับดูนะอย่างคันนี้ก็หาสมองเกียร์มาลองสับลองเปลี่ยนดูก็ปรากฏว่าเกียร์ก็กลับมาทำงานได้ปกตินะถึงได้สั่งตัวสมองเกียร์ลูกใหม่มาเปลี่ยนให้ลูกค้านั่นเองนะครับผมบางอย่างมันก็ต้องมีการทดลองมีการทดสอบนะฮะนะฮะแต่ส่วนหนึ่งการอ้างอิงจากตัว เครื่องสแกนจากโค้ดที่เราสแกนเจอเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแนวทางเนี้ยแนวเราบอกว่าอะไรที่น่าจะเสียอะไรที่น่าจะพังนั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าจะให้จบจริงๆมันก็ต้องมีการทดลองทดสอบโดยการนำอะไหล่นำชิ้นส่วนมาเปลี่ยนดูนั่นเองนะครับผม อ่ะก็ ขอบคุณนะฮะนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอย่าลืมกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงการบำรุงรักษารถยนต์ Ford Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะที่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่อง สองจุดสอง แล้วก็เครื่อง สามจุดสอง นะครับซึ่งเป็นสองรุ่นที่เรา service กันเป็นประจำนะทำกันอยู่เป็นประจำท่านใดที่ติดตามผลงานเราก็จะรู้ว่าเราซ่อมแต่รถสองรุ่นนี้เป็นประจำเลยนะฮะก็จะค่อนข้าง มีความเชี่ยวชาญนะนิดหนึ่งนะฮะแก้ไขปัญหาให้ทุกท่านได้ ก็จบ ในเคสปกติทั่วไปนี่ก็จบประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือจบแน่นอนนะนอกจากไอ้เคสที่มันเคสที่เราไม่เคยเจอหรือเคสที่มันเป็นเคสที่มันยากลำบากอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการใช้เวลาในการที่จะ ตรวจสอบแก้ไขนิดนึงนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็แก้ไขให้ได้จบแทบทุกคันนั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ